เปิดประตูสู่ความสำเร็จนะฮะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพียงอายุ 24 ปีนั่นเองหมู่เจ้าขา โอ้โห แฟนคลับ FC เพิ่นก็ตาฮักหลายคักหลายแด่หมู่เจ้าขา แฟนคลับ FC หลายล้านท่านหลายล้านคนนะฮะ เฮามาทำความรู้จักกับเพิ่นนะฮะหมู่เจ้าขา นะฮะ คุณทิติวุฒิ วารุณนะฮะ ผู้บริหารรุ่นใหม่ไฟแรง เปิดประตูสู่ความสำเร็จของเพิ่นนะฮะ ว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังแหน่ เป็นจังใดแหน่หมู่เจ้าขา หนึ่งนะฮะ ผู้บริหารค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคนะฮะ เพิ่นเป็นผู้บริหารค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค ตอนนี้ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคก็ตั้งอยู่นะฮะ ในเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่นนั่นเองหมู่เจ้าขา มีสมาชิกนะฮะ กว่า 50 คนหมู่เจ้าเอ๋ยนะฮะ รวมบ่เบิดเกินพุ้นละหมู่เจ้านะ นักร้องก็มีแต่ผู้เสียงดีนะฮะ อย่างน้องซีแกรมนะฮะ น้องลีโอ คู่ชินจัง ก้องวายุหมู่เจ้าขานะฮะ ยังอีกหลายๆ ท่านที่เอ่ยบ่ทันได้เบิด ยังมีนะคะ เอ้ย สิ่งดูดตาดูดใจสำหรับนะฮะ ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิค ก็คือแดนเซอร์หมู่เจ้าขา โอ้ย แดนเซอร์เพิ่นก็มีตาฮักตาแพง เต้นดีหมู่เจ้านะฮะ ล่าสุดนี้เพิ่นก็ เมื่อวานที่ผ่านมาเพิ่นก็ประกาศหารับสมัครแดนเซอร์ผู้หญิงนะ แล้วก็แดนเซอร์ผู้ชายตื่มกันอยู่หมู่เจ้าขา อย่าลืม ผู้ใดชอบเต้นชอบฟ้อนชอบรำ ชอบแบบคอนเสิร์ตแบบโตเกียวมิวสิค ก็ติดต่อไปที่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคได้เลยนะฮะ ติดต่อไปที่ทางเพจเพิ่นนะหมู่เจ้าขา ทักอินบ็อกซ์ไปเลย ถามเพิ่นนะฮะ ครบไปเพิ่นสิเฮ็ดจังใด มีกติกาจังใด คัดเลือกแบบใด ให้ไปติดต่อสอบถามได้หมู่เจ้าขานะ เฮาสิได้ช่วงนี้นะ เฮาสิได้มีโอกาส มีชื่อเสียงนะฮะ ผู้ใดไปอยู่นำผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มีชื่อเสียงโด่งดังกันทั้งนั้นหมู่เจ้านะคะ สองนะฮะ เป็นผู้บริหารหมอลำอีสานนครศิลป์ น้อย ฮู้จักบ่ล่ะหมู่เจ้าขานะฮะ บ่ฮู้จักเป็นไปบ่ได้ละ หมอลำอีสานนครศิลป์นะฮะหมู่เจ้าขา ตั้งได้บ่กี่ปีหมู่เจ้า โอ้ย มีชื่อเสียงโด่งดังนะฮะ โอ้ย เจ้าของวงกับบอสโนดบอสดากนั่นเอง <laughs> บ่ได้ว่าเว้าบ่ม่วนปฏิว่านะฮะ ฉายาเพิ่นเว้าหยอกกันในวงการหมู่เจ้าขา บอสโนดผู้เพิ่นหล่อๆ นั่น ขับรถหรูๆ นั่น เพิ่นออกมาไลฟ์สดปกป้องกันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่อยๆ นั่น บ่แม่นปกป้องดอก ก็เว้าความจริงนั่นแหละครับ ว่าปกป้องก็แม่น สิ่งที่เพิ่นเว้าเพิ่นก็มีแต่เว้าความจริงนั่นล่ะ อันใดเพิ่นฮ้ายเพิ่นด่าสมหญิงก็คือเพิ่นเว้าความจริงนั่นล่ะ <laughs> นะฮะ แล้วก็เฮียน้อยหมู่เจ้าขา เฮียน้อยน่ะก็สิฮู้จักอยู่ละเนาะ นะหมู่เจ้า นั่นล่ะเพิ่นก็ก่อตั้งมา แต่ว่าคนบริหารดูแลจริงๆ นะฮะ ไปกับหมอลำจริงๆ ก็คือแม่ใหญ่หันเมืองยโสหมู่เจ้าขา คนนี้เก่งมากนะฮะ ยอมรับเลยกับแม่ใหญ่หันเมืองยโส ดูแลคนตั้งหลายร้อยชีวิต ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ เฮ็ดให้มันราบรื่น เฮ็ดให้ออกมาดี พร้อมทั้งทีมงานหมอลำอีสานนครศิลป์หมู่เจ้าเอ้ย นะฮะ เล่นได้ดี เฮ็ดได้ดี เบิดตลกก็ได้หัวหมู่เจ้าขา ไม่ใช่ได้ยิ้มนะ ตลกนะบ่แม่นได้ยิ้มเด้อหมู่เจ้าขา ได้หัวก็ได้ยิ้ม ต้องแยกแยะนะคะ ได้ยิ้มก็คือว่ามันบ่เป็นตาอยากหัวปานใด แม่นบ่ คันหัวก็คือ <laughs> <laughs> จังซี่หมู่เจ้าขา นี่คือการได้หัวนะคะหมู่เจ้า ฝากไว้นำเด้อ เพิ่นไปทำการแสดงอยู่ไส ก็แวะเวียนเข้าไปรับชมรับฟังเบิ่งได้ กับหมอลำอีสานนครศิลป์ เฮ้ย เก๋หล่อๆ น้องๆ หล่อๆ เต้นหน้าฮ้านเนี่ย <laughs> บอกเลยถ้าใครชอบผู้ชายน่ารักหล่อๆ นะครับ มีหนวดนิดนึง หน้าฮ้านอีสานนครศิลป์เต็มอีหลีหมู่เจ้า <laughs> นะ เว้านัวหัวม่วนกันหมู่เจ้าขา มานะคะ สามนะคะ เป็นผู้บริหารร้านฟินแลนด์คาเฟ่นะฮะ อยู่หม่องใดล่ะร้านฟินแลนด์คาเฟ่นี่ เห็นบ่นี่ โอ้โห ร้านสวยรวยหรูนะหมู่เจ้าขา ตั้งอยู่ในเมืองอุดรธานี อยู่ถนนอะหยังจันตคามหมู่เจ้าขานะฮะ ปักหมุดไปเลยนะฮะ อยู่เมืองอุดร กาแฟอร่อย ชาเขียวเลิศ เค้กปังหมู่เจ้าขา ผู้ใดไปแล้วบอกเลยไม่ผิดหวังหมู่เจ้าขา ถ้าใครชอบถ่ายรูป ถ่ายรูปเช็ค อหย่างก็เช็คอิน เซลฟี่สวยๆ มีมุมให้สวยๆ เยอะแยะมากมายเลยหมู่เจ้าขา สันดาดฟ้าเพิ่นก็มีนะฮะ ไว้รองรับนะฮะ มุมเก๋ๆ สวยๆ หมู่เจ้าขา เพิ่นสิเฮ็ดอีหยังต่อไปก็คอยเบิ่งหมู่เจ้า เรื่องแอร์ เราอยากไปนั่งในแอร์เย็นๆ ก็มีนะฮะ พนักงานเพิ่น <laughs> บ่อยากเว้าถึง แมนๆ หล่อๆ ทั้งนั้น <laughs> นะ บริหารงานโดยน้องสาวเพิ่นหมู่เจ้าขา คุณยูกินะฮะ คุณยูกิ <laughs> ว่าซั่น ขอมีขออภัย คุณโกกิหมู่เจ้าขา โอ้ย สงสัยกาแฟบ่ได้ดีดมื้อนี้นะฮะ ขออภัยนะคะ เว้าผิดเอ่ยชื่อเพิ่น น้องโกกิเด้อหมู่เจ้าขานะฮะ สี่นะคะ มาอันดับที่ 4 นะคะ ขายสินค้าออนไลน์ อาหารเสริม กาแฟ แคบหมู ยาสีฟันหมู่เจ้าขานะฮะ เดี๋ยวก็สิมีอีกเรื่อยๆ นะฮะ โอ้โห ยอดปังถล่มทลาย โกดังเพิ่นไปเบิ่งได้เป็นหยังอยู่ยโสธรพุ้น ล่าสุดนี่เพิ่นประกาศขายแล้วตัว เพิ่นสิมาเฮ็ดอยู่ทางขอนแก่น สิมาลงทุนทางขอนแก่นเพีย มันก็อยู่ศูนย์กลาง อยู่ใกล้ค่ายนู่นนี่นั่นหมู่เจ้าขานะฮะ ขายอีหยังก็ประสบความสำเร็จ เพราะหยัง เพราะแฟนคลับ FC หลาย น่ารัก สองนะคะ บ่แม่นว่าแค่แฟนคลับ FC นะคะ สินค้าบริการใช้ดีหมู่เจ้าขา กินแล้วเห็นผล ทานแล้วเห็นผลนะฮะ ไม่ใช่ว่า FC อย่างเดียวสิขายได้เด้อหมู่เจ้าขา สินค้าเพิ่นดี สินค้าเพิ่นมีคุณภาพ ฝากไว้นำสินค้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะฮะ ยาสีฟันสมหญิงก็ใช้เบิดสามหลอดแล้วนะ ทั่งเข้าไปนี่เย็นปากซวยๆ ฮ้ายก็เปิดแอร์ 19 องศาพุ้นเด้หมู่เจ้าขา เลิศ คืออย่างนี้กระซุ่มกระซวยเย็นปากอยู่เบิดมื้อ คันเว้าเรื่องแคบหมูคือกันหมู่เจ้า โอ้โห สมหญิงสั่งเรื่อยๆ นะฮะ วันไหนที่พี่หนุ่มฟินแลนด์ พี่หนุ่มแคบหมูนี่ ออกมาจัดโปรเปิดโปรนี่ <laughs> หนูบ่พลาดอย่างแน่นอน <laughs> เพิ่นจัดโปรเปิดโปรนี่หมู่เจ้าขานะฮะ เพราะว่าชอบของถูก <laughs> หยอกหยอกหมู่เจ้าขานะฮะ ก็เป็นการสนับสนุนกันนะฮะ เป็นทางอ้อมและทางตรงนะฮะ ทางตรงก็ซื้อบัตรกลุ่มปงกลุ่มปิดนะฮะหมู่เจ้าขา ถึงสิบ่ได้ให้มาลัยเพิ่นก็สนับสนุนทางอ้อมนะฮะ ครีมเคิมคือกัน ก็ไปสั่งกับแม่ผึ้งเนาะ อุดหนุนแม่ผึ้งไปในตัว แม่ผึ้งก็ไปซื้อนำผู้ใหญ่บ้าน สั่งนำผู้ใหญ่บ้านคือเก่าเด้อหมู่เจ้าขา ผู้ใดบ่ฮู้จักแม่ผึ้งกันนะ ตามไปเบิ่ง เพิ่นมาหากันบ่อยๆ ดอกนา เพิ่นสวยๆ ทาลิปแดงๆ นะหมู่เจ้าขา แม่ผึ้ง เอาขึ้นรูปให้เบิ่งก็ได้ นี่นะคะ แม่ผึ้งไปซื้อกับเพิ่นได้นะฮะ เอา ห้านะคะ เว้าหลายยายห่าง เว้าหลายโพดโพ <laughs> ห้านะคะ ผู้บริหารผับฟินคลับนะหมู่เจ้าขา เร็วๆ นี้เพิ่นกำลังสร้างเลิศเลอเปิดเสือคือหยังนี่หมู่เจ้าขา โอ้ย ผับเพิ่นน่ะนะ เพิ่นประกาศรับสมัครพนักงานน้องๆ นะฮะ รูปหล่อหน้าตาดีว่าซั่นว่า มีคนมาคอมเมนต์ว่า สมหญิงคือบ่ไปสมัครว่าซั่นว่า โอ้ย เบิ่งหม่องใด เบิ่งหม่องใดนะคะ ว่าหน้าตาดีนะ เบิ่งหม่องใดคะ <laughs> เพิ่นบอกว่ารูปหล่อหน้าตาดี ก็หมายถึงนะฮะ ขาวๆ ผอมๆ นะ โอ้ เลิศเลอ บั้งข้าวหลามใหญ่ๆ จังซั่นเนาะ <laughs> อันนี้สิได้เป็นแค่คนสวน หรือสิไปเป็นการ์ด หรือสิไปเป็น รปภ. จังซั่นน่ะได้อยู่ เพิ่นประกาศรับสมัครหม่องหั้นมันค่อยแม่นหน้าที่ของหนูจริงๆ <laughs> ยอมรับได้นะหมู่เจ้าขา ฟินคลับนี่บ่ทันได้เปิดเลย เพิ่นยังบ่เปิดนะ เพิ่นกำลังก่อตั้ง เพิ่นกำลังสร้าง เพิ่นกำลังเฮ็ดหลายๆ อย่างหมู่เจ้าขานะ แต่กระแสน่ะมาแฮง กระแสตอบรับมาแฮงมากๆ เลยนะคะ มีน้องๆ เข้าไปสมัครนี่กว่า 100 คนแล้วหมู่เจ้าขา กว่า 100 คน 100 กว่า เอา ภาษาบ้านเฮา ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นเว้าอยู่เมื่อวานนี่ 100 กว่าคนแล้วหมู่เจ้าขา ไม่ธรรมดาจริงๆ นะฮะ หกนะคะ หกนี่ ข้อ 6 นี่คือสิ่งที่สำคัญ เป็นหยังคำว่าสำคัญนะติ ยูทูบเบอร์นะฮะ อินฟลูเอนเซอร์ หมู่เจ้าขา โอ้โห เป็นหยังคำว่าสำคัญ เพิ่นโด่งดังมาจากเมืองนอกหมู่เจ้าขา จากประเทศฟินแลนด์นะฮะ เพิ่นมีชื่อเสียงมาจากการเป็นนะฮะ อินฟลูเอนเซอร์ ยูทูบเบอร์ หมู่เจ้าขา โอ้โห โด่งดังมาแต่พุ้น มีงานจ้าง มีงานรับเชิญไปคอนเสิร์ตนะฮะ ประเทศนั่นประเทศนี้ เมืองนั่นเมืองนี้ หมู่เจ้าเอ้ย นะคะ บ่ได้ธรรมดาเด้อ อยู่พุ้นเด้อ นะฮะ ศิลปินต่างๆ จากเมืองไทยนี่เขาเจ้าจ้างไปแสดงอยู่พุ้นเนี่ย เพิ่นก็ได้เป็นอีกศิลปินอีกคนหนึ่งคือกัน เอิ้นได้ว่าเป็นศิลปินได้เลยนะฮะ เพิ่นก็ได้ไปร้องเพลงตามงานอยู่ในเมืองต่างๆ ของฟินแลนด์และประเทศต่างๆ ที่ใกล้และไกลนะฮะ มีเบิดเลย คันผู้ใดตามไปเบิ่งคลิปเก่าๆ ใครอยากดูคลิปเก่าๆ การทำงานการร้องเพลงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ให้ไปเบิ่งช่องยายแบมแบมเด้อหมู่เจ้าขา พิมพ์เข้าไปเลย ยายแบมแบมปากปลาแดก ว่าซั่น <laughs> หยอกนะคะ ยายแบมแบมซื่อๆ หมู่เจ้าขา เข้าไปเบิ่งได้เลย มีคลิปเบิดส่วนสุอย่างนะฮะ เพิ่นค้นมาให้ ค้นมาให้เบิ่งสู่คู่สู่คน ผู้ใดแปลกใจ ผู้ใดงงหยัง ไปเบิ่งได้เลย ช่องแม่ใหญ่แบมแบมหมู่เจ้าขา นะฮะ นั่นแหละก็คือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลยเนาะ <laughs> สมหญิงตั้งให้เพิ่นเลย ยายแบมแบมนี่คือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จริงๆ หมู่เจ้าขานะฮะ ความฮักความแพงของแม่ใหญ่แบมแบมนี่บ่ได้ธรรมดา แฟนคลับ FC ผู้ใดสิมาตำหนิต่อว่านะฮะ สิมาบูลลี่ สิมาดูถูก เพิ่นงัดหลักฐาน งัดสิ่งที่มาให้เบิ่งให้เห็นแบบเต็มๆ บอกไว้เลยว่าเข้าไปเบิ่งได้หมู่เจ้าขา กับช่องแบมแบม ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมหนูนำ มาเบิ่งหนูนำ สนับสนุนหนูนำ กดลงกดไลค์หนูนำเด้อ บอกให้เขาไปพุ้นแล้วมันสิไปเบิด บ่แม่นเด้ จ่งหนูไว้นำด้วยนะคะ นี่แหละที่ไล่มาเทิงเบิดหมู่เจ้าขา คือนะฮะ คุณประตูความสำเร็จนะฮะ ประตูสู่ความสำเร็จ โอ้ยเนาะ เว้าไปเว้ามากะลิ้นพันกันหมู่เจ้าขานะฮะ สำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ คุณฐิติวุฒิ วารุณนั่นเองนะหมู่เจ้าขานะฮะ ผู้ใดจำบ่ได้แน่ มาทวนให้ หนึ่ง เป็นผู้บริหารค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค สอง ผู้บริหารหมอลำอีสานนครศิลป์ สาม ผู้บริหารร้านฟินแลนด์คาเฟ่ สี่ นะฮะ ขายสินค้าออนไลน์ อาหารเสริม กาแฟ แคบหมู ยาสีฟันนะคะ ห้า ผู้บริหารผับฟินคลับ เพิ่นสิเปิดเร็วๆ นี้นะคะ หก ยูทูบเบอร์และอินฟลูเอนเซอร์นะฮะ ยังสิมีอีกต่างๆ นานาต่อไปนี่ ถ้าเบิ่ง ถ้ารับชม เพราะว่าคอนเสิร์ตของเพิ่นนี่ ค่ายโตเกียวนี่ คิวงานแน่นทุกวัน คิวงานเต็มซุมื้อหมู่เจ้าขา บ่มีมื้อใดสิว่างเว้นนะฮะ ปังที่สุด ฮักลูกน้องที่สุด มีวันเกิดจัดงานวันเกิดให้หรูหราอลังการ บ่ให้น้อยหน้าไผ ให้มีความดีใจ ปีติ ยิ้มแย้มแจ่มใสสู่คู่สู่คนหมู่เจ้าขา พาไปเที่ยวเมืองนอกก็ไปมาแล้วนะฮะ ประเทศเวียดนามเป็นจังใดล่ะ มีผู้บริหารคนใดที่กล้าเฮ็ดแบบนี้บ่หมู่เจ้าขา ถือว่าปัง ถือว่าโลดนะคะ เอ้ยนะคะ อย่าลืมวันที่ 11 กุมภาที่จะถึงนี้ เพิ่นก็สิขึ้นเสาเอกเสาโทบ้านเพิ่นหมู่เจ้าขา เอาแบบมาให้เบิ่งแล้ว มันบ่แม่นบ้านหมู่เจ้าขา สำหรับหนู หนูเรียกว่าคฤหาสน์หมู่เจ้าขา <laughs> ปังสุดๆ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ผู้บริหารหนุ่มเล็กไฟแรงในเพียงอายุ 24 ปีหมู่เจ้าขา